กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาสรุปเนาะว่า Grow a Garden เนี่ยมีอัปเดตอะไรกันบ้างนะครับแต่ก่อนจะไปเริ่มเนี่ยเมื่อคืนมีใครทันช่วงอัปเดตไหมอยากรู้ว่าคน on เท่าไหร่เว้ยจำได้ว่าตอนที่ก่อนจะอัปเดตเนี่ยเข้าไปประมาณ10กว่าล้านใครทันตอนเวลาอัปเดตก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับว่าคนเนี่ย on ทั้งหมดเท่าไหร่เนาะแต่หลังจากอัปเดตแป๊บเดียวเองคนลดลงมาเหลือ3ล้านทุกคนคิดว่าเป็นบอทไหมเอาจริงก็แอบสงสัยนะแต่ก็ช่างมันละกันเนาะก่อนไปเริ่มเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และฝากร้านค้า Bew PaKorn ด้วยนะครับ Bew PaKorn ช็อปร้านซื้อขายตัวละครสินค้า Roblox ราคาถูกล่าสุดมี map SpongeBob แล้วนะมีตัวละคร tier S ราคาถูกให้เลือกซื้อมากมายและนอกจาก map SpongeBob นะครับก็ยังมี map อื่นอีกด้วยอย่างเช่น map Fisch เองก็มีบริการต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือจะเป็นการรับฟาร์มเบ็ดต่างๆนะครับเรียกได้ว่ามีบริการแบบครบถ้วนเลยและยังมีบริการรับเติม Robux Robux แท้ปลอดภัย 100% แถมถูกกว่าเติมเองด้วยนะสินค้าและบริการมีให้เลือกซื้อเยอะขนาดนี้ถ้าสนใจก็อย่าลืมนึกถึงร้านค้า Bew PaKorn นะครับ ในการอัปเดตครั้งนี้นะครับก็ยังอยู่กับอีเวนต์ของไดโนเสาร์นะครับก็คือ Prehistoric เนาะแต่ก็จะเป็นในส่วนของ part 2นะครับซึ่งอย่างแรกเนี่ยที่เพิ่มเข้ามาก็ต้องเป็นร้านค้าแน่นอนอยู่แล้วขึ้นชื่อว่าแบบนี้ร้านค้าอัปเดตเสมอเพราะดูบิ๊กไม่เคยทำให้คุณผิดหวังอย่างแรกเนี่ยก็ต้องพูดถึงในส่วนของเมล็ดพืชใน shop เนี่ยจะเหมือนเดิมนะครับก็ไม่ได้อัปเดตเพิ่มเติมเนาะส่วนไข่สัตว์เลี้ยงเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นของใหม่นะครับเป็น Primal Egg อันนี้ถ้าใครมีทุนก็สามารถเติมได้เนาะแต่ถ้าสมมติใครไม่มีเนี่ยจริงๆเราก็สามารถหาได้เองด้วยทุนสายฟรีนะครับก็เอาสัตว์เลี้ยงไปแลกเหมือนกันแต่จะมีเงื่อนไขนิดนึงเนาะก็เดี๋ยวอธิบายในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับมาอย่างแรกมาดูในส่วนของ NPC Quest ก่อนดีกว่าในส่วนของ Quest เนี่ยก็มีการเพิ่มโบนัสขึ้นมาด้วยนะครับโดยปกติเนี่ยเราสามารถทำ quest ทางซ้ายใช่ไหมแล้วก็พอทำครบก็สะสมไปเรื่อยจนได้มาเรียนเนาะแต่ทางขวาจะเป็นโบนัส quest นะครับก็ถ้าเราทำเสร็จนะฮะก็จะได้โบนัสของรางวัลเพิ่มเติมตามที่เขาขึ้นตรงนี้เลยซึ่งแต่ละคนก็จะได้ไม่เหมือนกันด้วยเนาะแต่รู้สึกว่าโบนัสเนี่ยมันจะไม่นับแต้มให้กับไอ้ quest ทางซ้ายนะรู้สึกจะแยกกันคนละส่วนเลยแต่ก็สามารถมาทำเสริมเพื่อเอารางวัลได้เนาะแล้วก็ของ craft เนี่ยรู้สึกว่าจะเพิ่มอันสุดท้ายมาอันหนึ่งเนาะเป็นกล่องอันใหม่อันนี้ใช่หรือเปล่าวะหรือว่ามันมีมาตั้งแต่ patch ที่แล้ววะแต่รู้สึกว่ามันเพิ่งเอาเข้ามาใช่ไหม จำได้ว่าตอนแรกมันมีให้สุ่มแค่มีให้ craft แค่3อัน น่าจะใช่น่าจะใช่คิดว่าใช่ต้องใช่แน่ๆ อ่ะสำหรับการ craft ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อย อีกอันหนึ่งที่สำคัญในการอัปเดตครั้งนี้คือเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้เลยนึกถึงไดโนเสาร์ต้องไดโนพาร์คสำหรับไดโนเสาร์นี้นะครับก็จะเป็นอีกระบบหนึ่งเลยซึ่งจะเป็นในหัวข้อ Upgrade Info นั่นเองอันนี้เขาจะบอกนะครับว่าอัปเกรดแต่ละขั้นจะได้อะไรอย่างเช่นอันแรกเนี่ยถ้าเราปลดล็อกก็จะได้ New Egg จาก DNA Machine นะครับเป็นไข่อันใหม่ก็จะเป็นไข่ไดโนเสาร์ตัวใหม่เนาะขั้นที่2ก็ลดเวลาในการผสม DNA Machine อันที่3เนี่ยก็จะเป็นการปลดล็อกโอกาสที่เราจะได้ไข่มากขึ้นจาก DNA Machine นั่นเองส่วนอันที่4เนี่ยอันนี้จะเป็นระบบ craft ไข่ซึ่ง อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ะต้องรอปลดก่อน ส่วนอันที่ 5 ก็จะเป็นลดระยะเวลาสำหรับ DNA Machine ก็ไอเครื่องฟักไข่ข้างๆนั่นแหละ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหัวข้ออัปเกรดนะครับ ของพี่เนี่ยทำการอัปเกรดไปหนึ่งขั้นแล้ว มันก็จะเป็นการปลดไข่ใหม่เนาะ ก็จะเป็นไข่นี้เลย Primal Egg ก็จะเป็นสัตว์ไดโนเสาร์ตัวใหม่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองเทียบให้ดูว่าไข่แรกกับไข่ 2 จะต่างกันยังไงนะ ไข่อันแรกเนี่ยก็จะเป็นรูปไดโนเสาร์ ส่วนอันที่2เนี่ยจะเป็นรูปกระดูกก็มีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งเนาะ อันที่ 2 จะเรียกว่า Primal Egg เนี่ยมีโอกาสสุ่มได้ตัวดีสุดอยู่ที่ 0.5%เพราะงั้นเนี่ยถ้าใครจะมาทำการสุ่มหาไข่อันใหม่เนี่ยก็อย่าลืมมาปลดอัปเกรดไดโนเสาร์นะ โดยที่เราเนี่ยสามารถเอาสัตว์เลี้ยงเหมือนเดิมเลย ตัวอะไรก็ได้ที่เราไม่ใช้นะครับ แล้วก็ทำการ take this pet อันที่ 3 เหมือนเดิม อ่ะทำการกดส่งปุ๊บก็รอ 1 ชั่วโมง ถ้าใครปลดเลเวลเนี่ยก็จะลดระยะเวลาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ ทีนี้อาจจะสงสัยนะครับว่า เอ้ย แล้วทำยังไงถึงเราจะได้แต้มนี้ขึ้นมาล่ะ หัวข้อที่ 4 ก็จะมีขึ้นคำว่า prehistoric นะครับ หมายความว่าก็จะเป็นพืชที่เราอัปเดตมาใน patch ที่แล้วแหละ patch ไดโนเสาร์เนี่ย ก็จะได้จากไอการสุ่ม Ancient Seed Pack อันนี้นะ ทุกต้นเลยที่ได้จากการสุ่มอันเนี้ยก็สามารถเอามาส่งได้ เอาจริงถ้าเป็นต้นระดับ rare ระดับแรกๆเนี่ยมันจะน้ำหนักไม่ค่อยเยอะก็ค่อนข้างลำบาก เอ้ย แต่มันก็อยู่ที่ดวงเปล่าวะ บางทีอาจจะได้แบบผล uncommon แต่ว่าอันใหญ่ๆเบิ่มๆก็เป็นได้ ก็เดี๋ยวยกตัวอย่างในการส่งให้ดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวขอทำการปลูกแป๊บ รดน้ำแบบรัวๆ watering นี่บัวบัวรดน้ำ ลาดไปลาดไปลาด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  ลาดเสร็จปุ๊บ อ่ะเดี๋ยวโตก็เอาไปส่งให้ดูแล้วกันนะครับ โอ้โตแบบรวดเร็ว แล้วก็เก็บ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 อันนี้มันน้ำหนักน่าจะเบานะชิ้นเล็กเนี่ย เก็บแล้วหายด้วยประเด็น <laughs> น้ำหนักเบาจัดเลยไม่ถึง 1 กิโล โอ้โห แต่ Bone Blue เนี่ยอันนี้หนักอยู่นะ 15 กิโลได้อยู่ Bone Blue นี่มันคล้ายๆกับ bamboo ไหมต้นไผ่ แต่นี่เป็นต้นไผ่แบบกระดูกเนาะ อ่ะพอได้แล้วก็ทำการส่งเลย ซึ่งเราจะส่งทีละอันก็ได้นะ โดยการกดอันที่ 3 นะครับ แต่ถ้าเราจะส่งหลายอันก็กดอันที่ 4 ได้เช่นกันนะฮะ ก็ถ้าไม่ใช่พวกแบบทำแต้มผลราคาแพงๆของไอ้ Bone Blossom ก็กดอัน 4 ไปเลยน่าจะดีกว่าสำหรับในหัวข้ออัปเกรดในครั้งนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ อ่ะ เราไปดูอันต่อไปที่อัปเดตเข้ามากันเลยดีกว่า นี่เลยตู้ mutation อันนี้มีการปรับใหม่แล้วนะ ครั้งแรกที่ประกาศใน Discord อ่ะ คือทุกคนแม่งบ่นเลยเว้ย สัตว์เลี้ยงขั้นต่ำต้องเลเวล 100 อันนี้คือลดเหลือ 50 50 เองก็ฟาร์มนานอยู่นะ ไม่ใช่แบบวัน 2 วันนะ ก็ประมาณ 3-4 วันเลยนะ ยกเว้นจะใส่เซตนกฮูกอะสำหรับ Mutation นะครับ มันก็จะมีการแบ่งออกไปเป็นตั้งแต่ Shiny Inverse Windy Frozen Golden Tiny Mega เอ้ย ถ้าสังเกตตรงนี้ 3 อันมัน rate เท่ากันเลยเนาะ Iron Skin Radiant Shock Rainbow เอ้ยสามอันนี้ก็เท่ากัน แล้วก็อันหายากสุดจะเป็น Ascent นะครับ ซึ่งเอาจริงระบบเนี้ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งระบบที่น่าสนใจมากเลย อันนี้ยกตัวอย่างนะ ก็ทำการปล่อยเจ้า Moon Cat ไป Mutation เรียบร้อย กดเก็บมาเลย เดี๋ยวเรามาดูร่างกายเจ้า Moon Cat สิอ๋อสิ่งที่สำคัญคือเลเวลจะถูก reset ไปเหลือเลเวล1ด้วยนะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีเด้อ นี่มีการปล่อยออร่า Windy ออกมาด้วย Windy ที่ได้เนี่ย rate 9%กว่าๆอู้ไม่เกลือนะเนี่ยไม่เกลือ ถือว่าดวงกำลังดีเลย ดีไซน์ตัวละครเนี่ยรู้สึกมันเหมือนเดิมแหละ แต่แค่ว่าจะมีออร่าเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะ อ่ะเดี๋ยวลอง mutation ให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่ง ยกตัวอย่างนี่ นกฮูกสีขาวตัวนี้ก็เลเวล51 เอ้ย อายุ 51 ปีใช่ไหมทำการ mutation ไปเลย มันจะบอกว่าสัตว์เลี้ยงของคุณเนี่ยจะกลับมาเท่ากับอายุ 1 เท่าเดิม แล้วก็จ่ายเงินเพิ่มไปอีก 500 ล้านนะฮะ กดจ่ายไปแล้วก็รอ 1 ชั่วโมง ถ้าใครแบบใจร้อนเนี่ยแบบรีบรีบรีบก็กด skip ได้เลย ใช้ทั้งหมด 49 Robux อันนี้ก็เป็นราคามาตรฐานเลยนะ ทีนี้เราไปดูกันดีกว่าว่า พอได้ mutation จะเกิดอะไรขึ้นเนาะมา โอ้โห แม่งเท่ว่ะ มันเหมือนกับมีฮาคิอ่ะ เป็นแมวมีฮาคิ <laughs> ฮาคิราชันรู้จักเปล่า เออ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูความสามารถเพิ่มเติมนะครับว่าน้องจะทำอะไรได้ ส่วนตัวนะพี่เดาว่ามันต้องเป็นการเพิ่ม mutation ให้กับพืชเว้ย100%แน่นอน เพราะเห็นมันเขียนคร่าวๆแล้วนี่ไง ความสามารถข้างบนเนี่ยเหมือนเดิมเลย แต่ข้างล่างเนี่ย Windy จะบอกอยู่ว่าทุกกี่นาทีจุดๆๆเนี่ย มีโอกาสจุดๆๆเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้พืชรอบๆ ติดสถานะ windy นั่นเอง ถ้าเป็น shiny ล่ะ shiny ก็อาจจะทำให้พืชรอบๆติด shiny หรือเปล่าวะ เป็นไปได้นะ เป็นไปได้ เนี่ย ตรงนี้ก็จะมี shiny มี rainbow เออ rainbow นี่น่าจะดีสุดแล้วปะเอ้ย Ascent ดิ Ascent น่าจะดีสุดแล้ว rainbow ก็คงทำให้พืชรอบๆ เป็น rainbow อ่ะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ของมันเนาะ เออ รวมๆสำหรับระบบ mutation สัตว์เลี้ยงเนี่ย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งระบบที่ดีมากๆเลย และคิดสภาพดิ ถ้าสมมุติเราได้แมงปอทองที่เปลี่ยนผลเป็นทองใช่ไหม แล้วก็ mutation ได้ไอ rainbow อ่ะ แม่งโคตรแปลก <laughs> แล้วก็ผลไม้ใหม่ที่มาหนึ่งผลแรกเนี่ยจะอยู่ในร้านค้าธรรมดาคือ Giant Pine Cone Seed นะครับ ราคา 929 Robux เออ แพงอยู่นะ แพงแบบแพงเลย ไม่ใช่แพงนิดเดียวด้วย แพงมาก ในส่วนของหัวข้อเกียร์เนี่ยก็จะมีของชิ้นใหม่มาด้วยนะครับ รู้สึก Level Up Lollipop เนี่ย อันนี้ก็เพิ่มอายุให้กับสัตว์เลี้ยง อันนี้ก็ดีนะ เอ้ย อันนี้มันเพิ่งมาหรือว่ามา patch ที่แล้วอะแล้วที่แน่ๆก็จะมีหัวข้อที่เป็นของเล่นด้วยอะเออ เดี๋ยวนะ ซื้อ Godly Sprinkler ก่อนนี่ Medium Toy อันนี้ก็จะทำการ boost เพิ่มความสามารถให้กับสัตว์เลี้ยงนะครับ Passive Ability อันนี้ก็เป็นของเล่นใหม่ มันจะมี Medium Toy กับ Medium Treat ด้วย อ่ะ ซื้อสปริงเกอร์ก่อน อันนี้หัวข้อเกียร์ประมาณนี้ แล้วก็จะมีตรงนี้ในการ craft ด้วย ในหัวข้อ craft เนี่ยก็จะเพิ่มในส่วนของของเล่นมาเหมือนกันนี่ small trees อันนี้ก็เขียนว่า เพิ่ม XP เหรอ แล้วก็มี small toy อันนี้เพิ่มความสามารถให้กับสัตว์เลี้ยง ใช้เวลา craft 10 นาทีทั้งคู่เลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกของใหม่อีก 2 ชิ้นเนาะ เอ้ย แต่รู้สึกจริงๆ มันเหมือนจะมีเยอะกว่านี้นะ ในส่วนของการ craft พืชเนี่ยก็มีการเพิ่มมาอีก 4 อันเช่นกันนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่ารวมๆเนี่ยสำหรับระบบอัปเดตก็จะประมาณนี้นะ จริงๆ ก็จะมีสัตว์เลี้ยงบางตัวมีการปรับความสามารถด้วย ถ้าจำไม่ผิดไอ้ squirrel ไอ้กระรอกเนี่ยก็มีการปรับ buff ความสามารถให้เก่งขึ้นมั้งถ้าจำไม่ผิด ก็สรุปรวมๆเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ละกัน ไปแล้วครับ เจอกันในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า